คลิปนี้พี่ไหมก็จะมาเล่าเรื่อง บัญชีของคุณถูกจำกัดการสร้างรายได้ สามเหลี่ยมสีแดง มันมีสองกรณีต้นๆ อันดับแรก คนได้ตั้งหลายคนค่ะ คือไปทำผิดแล้วก็ลงคลิปแบบผิดกฎชุมชน บางคนก็ไปรีมิกซ์คลิปนะคะ ไปรีมิกซ์คลิปรีลของคนอื่น โดยที่เราไม่รู้ว่าคลิปนั้นน่ะ เขาเอาเพลงที่มันติดลิขสิทธิ์มาใช้ไหม หรือว่าลามกอนาจารไหม แล้วเขาก็แชร์แชร์กันออกมาในคลิป บัญชีโดนจำกัดการสร้างรายได้ มากันหลายคนนะคะ คลิปรีมิกซ์เนี่ย แล้วก็บางคนก็ยังไม่คืนเครื่องมือให้ก็มีนะคะ บางคนก็ยื่นอุทธรณ์แล้วก็ลบคลิปแล้วมันก็ออกนะคะเพื่อนๆ แล้วกรณีที่สอง กรณีที่สองนี่ประสบการณ์ของพี่ไหมเองเลย ก็คือเวลาเราอัปโหลดคลิปยาวลงไป แล้วทีนี้บางที Data อินเทอร์เน็ตของเราเนี่ยมันช้าใช่ไหม ก็พี่ไหมก็เลยคิดว่า เอ๊ะ ทำไมมันไม่โหลด แล้วเราก็ refresh หน้าโทรศัพท์เนาะ refresh หน้าโทรศัพท์ เสร็จแล้วมันก็บ่โหลด แล้วก็อัปโหลดสองเทื่อมันก็บ่ขึ้น ก็เลย delete ค่ะเพื่อนๆ ก็เลย delete บัดที่มาอัปโหลดอีก ก็เลยอัปโหลดได้ พออัปโหลดได้เสร็จแล้ว พี่ไหมก็ปล่อยไว้ข้ามคืนนั่นแหละจ้ะ เพราะว่าหารู้ไม่ว่ามันจะติดแดง ทีนี้มาเบิ่งตอนเช้าจ้ะ มาเปิดเบิ่งหน้าแดชบอร์ดของเฮา ในหน้าธุรกรรม มันติดแดง แล้วก็คุณไม่สามารถทำรายได้จากคลิปนี้ได้ เพิ่นว่า ก็เลยว่า เอ้า เป็นหยังน้อ ก็เลยเข้าไปเบิ่งค่ะ ก็เลยเข้าไปดูในหน้าฟีด ช่องฟีดของเราเอง อันคลิปที่ว่ามันโหลดช้าๆ น่ะจ้ะ มันขึ้นมา มันใช้เวลาข้ามคืนพุ้นน่ะ <laughs> คิดว่า Data อินเทอร์เน็ต Data มันโล มันก็เลยโหลดช้านะคะ พอขึ้นน่ะขึ้นพร้อมกันสามคลิป มันก็เป็นคลิปก๊อปปี้ไปนะคะ มันขึ้นมาคลิปเดียวกันเนาะ สามเทื่อ นั่นแหละ เขาก็เลย warning นี่แหละค่ะ มันมีสองแบบหลักๆ ที่ได้ warning แบบคลิปนี้คุณสร้างรายได้ไม่ได้ แล้วเราก็ต้องไปลบออกนะคะ ให้มันเหลือคลิปเดียว เสร็จแล้วก็เราก็ต้องเข้าไปลบในถังขยะด้วยนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ดีมีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ออกไปนะคะ ขอบคุณค่ะ